ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ เพื่อมาวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ ตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุน ทุกท่านนะครับ โดยผมจะมาทุกจันทร์วันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ในรายการ Technical Trading by AIRA นะครับ เรามาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดกันเลยดีกว่า ตลาด ค่อนข้างผันผวนอินดี้มากนะครับ ไม่ไม่อิงกับใครเลย นะครับ แต่สุดท้ายวันนี้เมื่อวานจากลบตีเป็นบวกขึ้นมาเฉยแล้วนะสวนกับ ทิศทางค่าเงินบาทมากงงเหมือนกัน นะครับ เงินบาทนี่ทะลุทะลวง ก็คงถ้าอย่างเงี้ยมีแนวโน้มไป ทะลุสามสิบแปดไปใกล้ๆสามสิบเก้าแน่ๆเลยนะครับซึ่งมันน่าจะเป็นผลร้ายต่อตลาด แต่เมื่อวานตลาดเองก็ ก็แผงฤทธิ์นะครับ สวนกลับเฉยเลย นะครับ แต่สุดท้ายวันนี้ก็ก็กลับลงมาอีกแล้ว นะครับ กลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยยัง ไม่รู้จะเอาอย่างไง งงเหมือนกัน ก็ ในแง่ มองแง่ดีก็ไซด์เวย์อยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ประมาณนี้นะครับ มันยัง แล้วก็เลือกเป็นรายตัวนะครับ อย่างวันนี้อยู่ๆแบงก์กรุงเทพก็ขึ้น แต่ K-Bank ลง K-Bank ยืน เลือกเล่นแบงก์เลือกเล่นตัวเดียว ก็เลยอืมค่อนข้างที่จะ เป็นลักษณะของ selective buy selective sell จริงๆนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ยกแผงนะครับ ตัวตัวใครตัวมัน ภาพรวมจะเป็นลักษณะตัวใครตัวมัน หุ้นในกลุ่มเดียวกัน หุ้นแบงก์ก็ยัง แบงก์กรุงเทพก็ยังคงอยู่ไฮเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ขึ้นมาไฮเลย นะครับ K-Bank เนี่ยไฮอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ยังอยู่ห่างจากไฮตั้งเจ็ดบาท ก็คง ดูเป็นรายตัวมากกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตอบคำถามกันดีกว่านะครับ คุณธนันสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณน้อยสวัสดีค่ะ ถามทุกวันเลยนะครับ อี เอ วันก่อนก็ตกสรวดเดียว สิบสองช่อง ก็ถือว่ายังชนแนวต้านอยู่นะครับ และโอกาส ผ่านยากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากวันที่วันนั้นหลอกขึ้นไป เก้าสิบสอง เหมือนจะเบรกแล้ว แล้วก็ตบลงมาเลยเนี่ยแท่ง ไม่มีใครเล่นด้วยแล้ว นะครับ short term แท่งแดงมาอีกแล้วนะครับ แนวรับอยู่ แปดเจ็ดห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ คุณปัญญาสวัสดีครับ พี่ วันนี้ไปไม่เป็นเลยครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ งง ไม่ได้งงเฉพาะพวกเราหรอกงงกันทั้งแผ่นดิน เงินบาทอ่อนแต่หุ้นขึ้น อืมฝรั่งซื้อก็เลยงงๆ แล้วยังมันมีพูดเรื่อง อยากได้ที่นายก บอก บอก เอ่อนายกรักษาการนะครับ บอก อยากได้สามสิบห้าบาท ให้ไปคุยกันเอง พูดอย่างนี้นี่ก็เสียวๆนะครับ ว่า จำกันได้ไหมอ่ะ ปุ๋ยร้อยจุดอ่ะ แกบอก สั่ง Capital Control ปุ๊บ โอ้โห หุ้นลงเละเลย นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ที่ทำไมเงินรีบไหลออก เพราะว่ากลัวมาตรการ <coughs> มาตรการแรงๆของทางภาครัฐถ้าเกิดออกมาเนี่ย มัน ก็ยังไม่อยากพูดถึง มิ้น ก็โอเคนะ ลงมาเยอะมาก แล้วก็ลงมาถึงแนวรับแล้วนะครับสำหรับมิ้น แล้วก็แต่ยังไม่มีแรงพอที่จะมี rebound ต้องคงต้องสะสมกำลังนิดนึง ครับ คุณธนันถามแบม โอ้ลงครับเป็นสัญญาณขายเลยนะครับ น่าจะลงยาวๆเลย แนวรับอยู่แถวสิบหกนะครับ สิริ สิริก็ยืนนานไปแล้วขึ้นมารอบนี้ก็ขึ้นมาเยอะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็ยืนนานไปเป็น Tower Top นะครับ น่าขายมากกว่า คุณวันนี้ถามสิริพอดีเลย ควรขายครับไม่ควรซื้อ จิราพรถาม เอ เอช โอ้น่าขายครับมีดับปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เลย ขอบคุณชาญชัย เอ จี อี น่าขายเช่นเดียวกันนะครับ ถามจิมมา เอาเมื่อวานแท่งเขียว นึกว่าจะขึ้นนะเนี่ยเมื่อวานเมื่อเช้ายังเชียร์ซื้ออยู่เลย สงสัยต้องตั้งลำใหม่ถ้าหลุดห้าสิบต้องคัดทิ้งนะครับ ช่วงนี้ยากไปหมดเลยทั้งตลาดทั้งตัวหุ้นนะครับ คุณสาครสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นารับ เคแบงค์ นารับ เคแบงค์ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ <coughs> รอบนี้เป็นอะไรไม่รู้ <coughs> คุณใจรักสวัสดีครับ คำถามไม่มีวันนี้ เงียบหมด ครับ ไหนอีกแล้วตลาด <coughs> ทีแคป มันเป็นดิน มันเป็น holding company ไปแล้วนะครับ <coughs> เป็น defensive stock แล้วนะครับ ซื้อเอาปันผล คุณปัทมนสวัสดีครับ ถามปุญใหญ่ น่าซื้อแล้วนะครับ เมื่อวานมีเริ่มมีสัญญาณละ เพราะว่า oversold สุดๆ เตรียม rebound นะครับ ถ้า rebound โอ้แนวต้านอยู่ตั้งสามร้อยสี่สิบแปด สามร้อยสี่สิบหก บาร์ อืม อืม สวย รับธีมเปิดเมืองนะ โอเค ถ้ายืนตรงนี้ได้นี่ขึ้นไป สามสิบเก้า เลยนะครับ target ครับฮาน่า ด้วย ยืนไซเวย์ไม่สวยด้วยนะครับ แนวรับ สามสิบเก้า สลึง กับ สามหกเจ็ดห้า ไม่ไม่อยากให้รับด้วย มันเป็นขาลงไซเวย์ไม่รู้จบขาลงยัง เอ็ม ที ซี โอ้หลุดไปแล้วนะครับ พวก leasing มันจะกลัวดอกเบี้ยขาขึ้นโอ้หลุดเต็มตัวเลย ลงได้อีกลึกนะครับ ถูลงได้อีกสิบบาทเลย ปูนใหญ่ ทยอยซื้อได้แล้วนะครับ แล้วถ้าปิด สามร้อยสามสิบห้า ได้นี่พร้อมจะวิ่งแล้วนะครับ S ต้องซื้อเฉลี่ยนะครับ ใครติดอยู่ข้างบน เพราะว่ามันเป็นขาลงนะครับ ปูนใหญ่ ก็เฉลี่ยแล้ว rebound แล้วก็ขาย เอส เอ็น เอ็น พี ก็จะลงแล้วเช่นเดียวกัน ไม่สวยเลยนะครับ มีแรงขายเต็มไปหมดเลย โอเค มันลงอะไรเนี่ย ไม่เห็นจะลง อ๋อมีเดลต้าด้วย เดลต้ามี Impact สองจุดนะครับ โอเค คงไม่มีคำถามแล้วนะครับ แต่งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชวนเชื่อ